เกมพลิก ร่างคาสิโนไปต่อหรือพอแค่นี้ ฝ่ายค้านไม่ยอมให้จบง่ายๆ เรื่องร้อนฉ่าในสภาตอนนี้ที่ทุกคนจับตามองคงหนีไม่พ้นประเด็นที่คณะรัฐมนตรี ตัดสินใจขอถอนร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ากฎหมายคาสิโนนั่นแหละครับ
นี่มันกฎหมายที่รัฐบาลเคยบอกว่าเป็นนโยบายเรือธง จะสร้างรายได้เป็นแสนล้านบาท แถมยังเร่งรัดให้เข้าวาระประชุมด่วนแซงหน้ากฎหมายอื่นๆเลยนี่คะ แล้วทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนใจถอนออกไปล่ะคะ
นั่นแหละครับที่หลายคนสงสัย ทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้ให้เหตุผลในสภาว่า 1. ประชาชนยังมีความไม่เข้าใจและเห็นต่างกับกฎหมายนี้ 2. มีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไปมาก ซึ่งครม.ใหม่ควรมีสิทธิ์ทบทวนกฎหมายที่ค้างอยู่ ท่านบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติที่เมื่อเปลี่ยนรัฐมนตรีประจำกระทรวงก็มักจะถอนร่างกฎหมายกลับไปทบทวนกันใหม่
เหตุผลหลักๆ ก็คือเรื่องความเห็นประชาชนกับเรื่องปรับครม.ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่คุณภราดร ปริศนานันทกุล สสพรรคภูมิใจไทยโต้กลับทันทีว่าไม่แน่ใจในท่าทีรัฐบาลเลย เพราะเมื่อก่อนรัฐบาลบอกจะเอาไปจะตายต้องผลักดันให้ได้ พอวันนี้ไม่เอากลับมีเหตุผลมาอ้าง คุณภราดรยังย้อนไปที่คุณจุลพันธ์เคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากถอน เพราะมีปัญหาอื่นที่ประชาชนสนใจมากกว่า อย่างปัญหาชายแดนกับกัมพูชา
คาสิโนไปเกี่ยวกับชายแดนกัมพูชาได้ยังไง
คุณภราดรสงสัยเหมือนกันครับ แถมยังเอ่ยถึงประเด็นคลิปหรือดีลลับที่เป็นข่าวว่านายกคุยกับ uncle และมีคนแอบอัดเสียง คุณภราดรตั้งคำถามว่าสิ่งที่นายกพูดว่าจะเอาอะไรขอให้บอกมันอยู่ในดีลนั้นด้วยหรือเปล่า
แล้วเรื่องดีลลับ คุณจุลพันธ์ว่ายังไงคะ
คุณจุลพันธ์ยืนยันปฏิเสธครับว่าไม่มีหรอกครับดีลลับๆโดยเฉพาะเรื่องนายกคุยโทรศัพท์แล้วโดนแอบอัดเทปมันถ้าฟังด้วยใจเป็นกลางจะรู้ว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นกับประเทศแม้แต่ประเด็นเดียว และที่พูดถึงเรื่องไปกินข้าวเหมือนจะพาดพิงถึงคุณรังสิมันต์โรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณรังสิมันต์โรม สสพรรคประชาชนก็ขอใช้สิทธิพาดพิงทันทีบอกว่าที่รัฐมนตรีช่วยพูดถึงเรื่องกินข้าวนั้น หมายถึงเขาเอง คุณรังสิมันต์ยืนยันว่าการกินข้าวมีอยู่จริง แต่ไม่ได้เป็นการไปดีลเพื่อร่วมรัฐบาลอะไรทั้งสิ้น และสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเป็นความจริง ไม่ได้มีพฤติกรรมตระบัดสัตย์ คุณรังสิมันต์ยังแปลกใจว่าการกินข้าวของเขาจะทำให้รัฐบาลสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ได้อย่างไร คุณรังสิมันต์ก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณรังสิมันต์ยังย้ำกันว่าฝ่ายค้านต้องการความชัดเจนว่ารัฐบาลจะเอากฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาอีกเมื่อไหร่ไม่ใช่ว่าตอนนี้เสียงไม่พอหรือมีปัญหาเรื่องอมระชมก็เลยขอถอนกลับไปตั้งหลักก่อนและวันหน้าค่อยกลับมาเสนอใหม่ ถ้าทำแบบนั้นเหตุผลเรื่องปัญหาชายแดน หรือปัญหาอื่นๆที่เคยอ้างมาก็จะฟังไม่ขึ้นเลยครับ
ฝ่ายค้านยังไม่เชื่อเหตุผลของรัฐบาลและมองว่าเป็นการซื้อเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คุณภราดรเองก็ชี้ว่าเหตุผลเรื่องการปรับเปลี่ยนครม.นั้น รัฐมนตรีต้นเรื่องอย่างรัฐมนตรีคลัง และรัฐมนตรีช่วย 3 คนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ที่เปลี่ยนคือไม่มี 8 คนที่เป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยออกจากครม.และ 69 เสียงของภูมิใจไทยที่ไม่อยู่ในฟากรัฐบาลแล้ว คุณภราดรจึงสรุปว่านี่คือเหตุผลทางการเมืองล้วนๆครับ ไม่มีประชาชนเกี่ยวข้อง แล้วถามว่าถอนทำไม ในเมื่อบอกว่านี่คือนโยบายเรือธงที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแสนล้าน
เหมือนกำลังบอกว่าถอนเพราะเสียงในสภาไม่พอ
เป็นไปได้สูงครับ คุณภราดรตั้งข้อสังเกตว่าการที่รัฐบาลบอกว่าจะชะลอเพื่อนำกลับไปเสนอใหม่ในเวลาที่เหมาะสมนั้น เขาตั้งคำถามว่าเวลาที่เหมาะสมคืออะไร หมายถึงเมื่อได้เสียงหมู่เฮามาแล้วถึงจะมั่นใจว่ามีเสียงเพียงพอที่จะผ่านร่างใช่หรือไม่
ฝ่ายค้านดูจะไม่ยอมให้ถอนแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คุณภราดรย้ำจุดยืนของภูมิใจไทยว่าไม่เห็นด้วยกับคาสิโนและจะไม่มีวันเห็นด้วย ที่เขาต้องการให้พิจารณาต่อวันนี้ ก็เพื่อแสดงจุดยืนว่าการถอนออกไปของท่าน มันไม่เท่ากับการยกเลิก คุณภราดรต้องการการยกเลิก ไม่ใช่แค่การถอนเพื่อไม่ให้เรื่องนี้กลับมาในสภาอีก เขาจึงจะเป็นต้องเดินหน้าพิจารณาเพื่อลงมติ ไม่เห็นด้วยและเพื่อถอนรากถอนโคนกฎหมายฉบับนี้ไปเลย
เพราะถ้าแค่ถอนรัฐบาลก็สามารถนำกลับมาใหม่ได้ในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งคุณจุลพันธ์ก็ยืนยันว่ากฎหมายที่ถูกพิจารณาตกไปในสมัยประชุมนี้ สมัยประชุมหน้าก็ยื่นใหม่ได้อีก ไม่ได้หมายความว่าจะถูกยกเลิกไปตลอด
แล้วประเด็นเรื่องท่าทีของประเทศจีนที่คุณภราดรพูดถึงคืออะไรคะ
คุณภราดรชี้ว่านโยบายคาสิโนส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไทย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนอย่างมากครับ เขายังบอกว่าเมื่อนายกไปเยือนประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงได้รับคำเตือน 2-3 เรื่องเกี่ยวกับคาสิโนนี้ ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกุลนะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้เล่าเรื่องนี้ คุณภราดรยังเสริมว่าประธานสภาประชาชนจีน ก็เคยยืนยันคำเดิมกับน้องชายของคุณภราดรก็คือคุณกรวีปริศนานันทกุลสสอ่างทองว่าจีนจะไม่ให้คนจีนมาลงทุนบริหาร หรือสนับสนุนให้คนจีนไปเล่นการพนันในต่างประเทศ คุณภราดรเรียกว่านี่คือแนวทางการ sanction ของมหาอำนาจ
แสดงว่าจีนเองก็ไม่สนับสนุนเรื่องนี้เลยสินะคะ
ใช่ครับ แต่คุณจุลพันธ์ก็สวนกลับทันที บอกว่าท่านไม่ได้อยู่ในที่ที่ผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยพูดคุยกับผู้นำต่างประเทศ และโดยมารยาทปกติการพูดคุยกับผู้นำระดับประเทศ เขาไม่นำออกมาพูดในที่แจ้ง ที่สำคัญที่สุดคือ รัฐบาลไม่บริหารประเทศ โดยอาศัยพิจารณาจากประเทศใด ๆ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเป็นหลัก รัฐบาลยึดเอาประชาชนคนไทยและสภาไทยเป็นหลัก ไม่ได้พิจารณาจากปัจจัยภายนอกอย่างที่ฝ่ายค้านเสนอ
รัฐบาลยืนยันว่าตัดสินใจเพื่อคนไทยไม่ใช่เพราะต่างประเทศ
ถูกต้องครับ คุณจุลพันธ์ยังย้อนกลับไปที่พรรคภูมิใจไทยด้วยว่า กฎหมายนี้เสนอเข้ามาหลายเดือนแล้ว และในวันที่เสนอเข้ามานั้นพรรค ภูมิใจไทยก็ร่วมในการนำเสนอเข้ามาด้วย โดยผู้บริหารของพรรคก็ยังอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนั้น ท่านรัฐมนตรีช่วยบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมวันนั้นภูมิใจไทยถึงบอกว่าสนับสนุน เพียงเพื่อจะอยู่ในรัฐบาลหรืออยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรี ท่านบอกว่าถ้าไม่เห็นด้วยวันนั้นก็ถอนตัวจากรัฐบาลตั้งแต่วันนั้นไปแล้ว แต่พอวันนี้มีการปรับเปลี่ยนรัฐบาล ภูมิใจไทยก็ตัดสินใจเปลี่ยนแนวคิด ซึ่งรัฐบาลยอมรับได้ แต่ก็ชี้ว่ามันคือเหตุผลที่วันนี้รัฐบาลนำเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่
ก็มีการเหน็บแนมกันไปมาถึงจุดยืนที่เปลี่ยนไปของแต่ละพรรคใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คุณภราดรเองก็บอกว่าเขายินดีที่จะเห็นด้วยกับการถอนร่างกฎหมายนี้ ก็ต่อเมื่อรัฐมนตรีสามารถยืนยันต่อสภาแห่งนี้ และยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าในสภาที่ 26 ท่านจะไม่มีการพิจารณาเรื่องคาสิโนเรื่อง Entertainment Complex ในสภาชุดนี้อีก ถ้าทำได้อย่างนั้น คุณภราดรบอกว่าเขาจะไม่ติดใจ และยินยอมให้ถอนโดยดี แต่ถ้าไม่เช่นแบบนั้น เขาจะเป็นต้องขอให้สภาลงมติ และจะนำเรื่องนี้ไปหาเสียงในสนามเลือกตั้ง
คือต้องการคำมั่นสัญญาจากรัฐบาลว่าจะไม่นำเรื่องนี้กลับมาอีกในสภาชุดปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใส่สภาที่สุดสภานี้ถ้าไม่ให้ทำสัญญานั้น ก็ถอนสสลงไปเลยดีกว่ารัฐมนตรีลงไปเลยไม่มีปัญหา ทางคุณปีชาวัสดีวัฒน์สสพรรคประชาชนก็ย้ำจุดยืนของพรรคตัวเองว่า ไม่เห็นด้วยกับแนวทางการดำเนินนโยบายและเนื้อหาสาระในร่างพรบสถานบันเทิงเถิงครบวงจร ท่านให้เหตุผลหลัก3ข้อ
3เหตุผลที่พรรคประชาชนไม่เห็นด้วยมีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลอ้างยังไม่ชัดเจน ไม่มีรายงานศึกษาที่รอบคอบและรอบด้านเพียงพอ แถมหน่วยงานรับผิดชอบยังไม่เคยคำนึงถึงความเสี่ยงที่จะกระทบนักท่องเที่ยวจีนเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนของจำนวนผู้เล่นคนไทย รัฐบาลเคยให้ตัวเลขต่างกันมาก ตั้งแต่ 21 ล้านครั้งต่อปี เหลือ 740,000 ครั้งต่อปี แล้วล่าสุดแค่ 50,000 ครั้งต่อปีเท่านั้น คุณพิธาวัฒน์จึงสรุปว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไม่ได้มีการศึกษาอย่างรอบคอบเลย
ตัวเลขผู้เล่นคนไทยนี้ต่างกันมากจริงๆนะคะ แล้วเหตุผลอื่นล่ะคะ
เหตุผลข้อที่ 2 คือ ผลกระทบทางสังคม ยังขาดมาตรการป้องกันที่รัดกุมและถูกรับประกันในตัวบทกฎหมาย แม้รัฐบาลจะพูดถึงมาตรการป้องกัน การติดการพนันหรือการฟอกเงินบ่อยครั้ง แต่หลายมาตรการนั้นไม่ถูกเขียนอยู่ในตัวกฎหมายครับ กลับบอกให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายไปกำหนดอีกที ซึ่งคุณพิธาวัฒน์ก็ไม่มั่นใจว่ามาตรการเหล่านั้นจะถูกดำเนินการจริงอยู่ไหม
ก็คือกลัวว่าจะกลายเป็นแค่คำพูดแต่ไม่มีผลบังคับใช้จริง
ใช่ครับ ส่วนเหตุผลข้อที่ 3 คือ กระบวนการในการขับเคลื่อนนโยบาย มีหลายขั้นตอนที่ไม่น่าไว้วางใจ รัฐบาลไม่ได้หาเสียงเรื่องนี้ไว้เลย แต่กลับเร่งรีบ เอากฎหมายนี้แซงคิวกฎหมายอีกหมดเลย พอทักท้วงว่าประชาชนเห็นต่างกันมาก รัฐบาลกลับตอบว่าฟังความเห็นมาพอแล้ว แต่มาวันนี้กลับบอกว่าต้องฟังความเห็นประชาชนเพิ่มเติม
ฟังแล้วมันย้อนแย้งกันเองจริง ๆ นะคะ
ชัดเจนเลยครับ คุณพิธาวัฒน์จึงสรุปว่าเหตุผลในการถอนร่างกฎหมายของรัฐบาลไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ แต่เป็นเพราะเสียงในสภาไม่พอ และรัฐบาลต้องการซื้อเวลา เขายังทิ้งท้ายว่า ถ้าเสียงรัฐบาลพอจริงๆ ก็ถอดร่างนี้ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่อยากไปสูตรเรื่องเสียง รัฐบาลก็แค่พิสูจน์ความจริงใจของท่าน เพียงแค่เอ่ยปากว่ารัฐบาลชุดนี้จะไม่เสนอร่างกฎหมายที่เป็นปัญหาแบบนี้เข้าสู่สภาชุดนี้อีก ฝ่ายค้านก็พร้อมสนับสนุน
คือฝ่ายค้านต้องการให้รัฐบาลให้คำมั่นสัญญาอย่างชัดเจนว่าจะไม่นำเรื่องนี้กลับมาอีกในสภาชุดปัจจุบันนี้เลย
ใช่ครับ หากรัฐบาลยังไม่พร้อมที่จะให้คำยืนยันตรงนี้ ก็แสดงว่าไม่พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงใจ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจจะเป็นจริง ๆ ที่จะต้องมาพิสูจน์กันว่า ข้อสันนิษฐานของฝ่ายค้านที่ว่ารัฐบาลเสียงไม่พอนั้นเป็นจริงหรือไม่ การอภิปรายและโต้ตอบในสภาในวันนั้นถึงเป็นไปอย่างเข้มข้นและดุเดือดมากครับ
สรุปคือเรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ยังไม่มีท่าทีจะจบลงในง่ายใช่ไหมคะ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดแน่นอนครับท่าทีของแต่ละฝ่ายชัดเจนว่ามีความไม่ไว้วางใจกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะเป็นหัวข้อสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยครับ ชวนกดไลค์กดติดตามช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนท่านและมินสวัสดีครับ